สาระภูมิศาสตร์ ตอน เหมืองทองอัครา ที่ตั้ง เหมืองทองคำชาตรี หรือที่รู้จักกันในชื่อ เหมืองทองอัครา ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาเจ็ดลูก อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร ซึ่งครอบคลุม 3 จังหวัด คือ จังหวัดพิจิตร จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดเพชรบูรณ์ มีพื้นที่รวมทั้งหมด 3,900 ไร่ ความเป็นมา พุทธศักราช 2534 ถึง 2535 กรมทรัพยากรธรณีสำรวจแหล่งแร่ในพื้นที่รอยต่อจังหวัดพิจิตร เพชรบูรณ์ พิษณุโลก เป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพแร่ทองคำหลายแห่ง และในปีนั้นเอง บริษัท คิงเกส คอนโซลิเดเต็ด เอ็นแอล ได้เข้าซื้อกิจการบริษัทไทยโกลด์ฟิลด์ จำกัด โดยเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทอัคราไมนิ่ง จำกัด พุทธศักราช 2536 บริษัทอัคราไมนิ่ง จำกัด ได้ยื่นขออาชญาบัตรพิเศษเพื่อสำรวจเหมืองแร่ทองคำบริเวณรอยต่อจังหวัดพิจิตร เพชรบูรณ์ พิษณุโลก จำนวน 14 แปลง เนื้อที่กว่า 100,000 ไร่ และในพุทธศักราช 2538 บริษัทอัคราไมนิ่ง จำกัด ได้รับอนุญาตอาชญาบัตรพิเศษให้สำรวจแร่ จนกระทั่งพบแหล่งแร่ทองคำในบริเวณเขาโป่ง รอยต่อของตำเขาเจ็ดลูก อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร และตำบลท้ายดง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ พุทธศักราช 2541 บริษัทอัคราไมนิ่ง จำกัด จึงยื่นขอประทานบัตรทำเหมืองแร่ทองคำ 4 แปลง พื้นที่รวม 1,166 ไร่ พุทธศักราช 2543 บริษัทอัคราไมนิ่ง จำกัด ได้ทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือ EIA ของโครงการ และได้รับความเห็นชอบจากสำนักงานแผนและนโยบายสิ่งแวดล้อม จึงได้รับอนุญาตให้ทำเหมืองได้ โดยมีอายุใบอนุญาต 20 ปี ในเนื้อที่เขตโลหกรรมราว 739 ไร่ โดยได้รับอนุญาตประทานบัตรหมายเลข 26910/15365 และ 26911/15366 และ 26912/15367 และ 25618/15368 และยังได้รับใบอนุญาตประกอบโลหกรรมจากกรมทรัพยากรธรณี พุทธศักราช 2544 โครงการได้รับบัตรส่งเสริมการลงทุนจากคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน จึงได้ทำพิธีเปิดเหมืองอย่างเป็นทางการในปีนั้น พุทธศักราช 2550 เอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทยเข้าพบรมต.อุตสาหกรรม หารือความคืบหน้าโครงการและคำขอทำเหมืองเพิ่มเติม 9 แปลง พร้อมขอสำรวจแร่ทองคำเพิ่มอีก 44 แปลง พื้นที่กว่า 400,000 ไร่ในจังหวัดเพชรบูรณ์ พุทธศักราช 2551 บริษัทอัคราได้มีการขอขยายพื้นที่ทำเหมืองแร่และผลิตโลหกรรมเพิ่ม โดยใช้ชื่อโครงการเหมืองแร่ทองคำชาตรีเหนือ ติดกับพื้นที่เดิมทางด้านเหนือ ซึ่งขณะนั้นมีประชาชนบางส่วนไม่เห็นด้วยและเริ่มมีการคัดค้านการขยายพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งไม่มีการจัดทำ EIA ตาม พ.ร.บ.สิ่งแวดล้อมปี 2535 แต่ยังมีการออกใบอนุญาตให้กับทางบริษัทอัคราไมนิ่งให้ขยายพื้นที่ได้ พุทธศักราช 2552 บริษัทอัคราไมนิ่งได้รับประทานบัตรทำเหมืองแร่ทองคำเพิ่มเติม 5 แปลง อยู่ทางเหนือของเหมืองแร่ทองคำชาตรีเดิม พุทธศักราช 2553 มีสร้างบ่อทิ้งเก็บกากแร่แห่งที่ 2 โดยไม่มีการขออนุญาตและผิดวัตถุประสงค์ไม่ชอบด้วยกฎหมาย เนื่องจากเป็นจุดที่มีไม่ตรงกับเคยขอไว้ ซึ่งบ่อทิ้งกากแร่แห่งที่ 2 จะต้องอยู่ห่างจากคลองชุมชนอย่างน้อย 1 กิโลเมตร ตาม EIA ของโครงการ แต่บ่อใหม่กลับอยู่ห่างจากบ้านประชาชนเพียง 300 เมตรเท่านั้น อีกทั้งบ่อทิ้งกากแร่แห่งที่ 2 ทับเส้นทางสาธารณะสายนาตาหวายอ่างหิน บนที่ดินของบ้านสวนสักพัฒนา-อส3ก เลขที่ 1834 ประชาชนตำบลเขาเจ็ดลูก จึงยื่นฟ้องศาลปกครองพิษณุโลกให้ดำเนินคดีกับหน่วยงานของรัฐ 5 หน่วยงาน และขอให้เพิกถอนประทานบัตร 5 แปลงแรกของบริษัทที่ไม่ได้มีการทำ EIA พร้อมยุติการดำเนินกิจกรรมในพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งในคำฟ้องระบุถึงปัญหาผลกระทบจากการทำเหมืองแร่ทองคำ คือ ฝุ่นที่ฟุ้งกระจายจากการระเบิดหินอย่างต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมง ทำให้ชาวบ้านป่วยด้วยโรคทางเดินหายใจ น้ำดื่มน้ำใช้ไม่สามารถใช้ได้ดังเดิม เนื่องจากสารปนเปื้อนและบางครั้งน้ำไม่เพียงพอต่อการใช้ในชีวิตประจำวัน กรมอุตสาหกรรมจึงได้สั่งให้บริษัทหยุดการดำเนินการชั่วคราว เนื่องจากมีการร้องเรียนเรื่องเสียงดังและแรงสั่นสะเทือนเนื่องจากการทำเหมืองตลอด 24 ชั่วโมง จนกว่าจะมีการแก้ไขปัญหาเรื่องเสียงดังจากการขุดเจาะระเบิด รวมทั้งให้บริษัทติดตั้งเครื่องกรองน้ำที่กองโลหะหนักบริเวณบ่อบาดาลของชุมชนใกล้เคียงพื้นที่ของเหมืองทองคำ พุทธศักราช 2554 เครือข่ายนักศึกษาได้เข้าศึกษากระบวนการทำเหมืองแร่ และพบว่ามีความไม่ถูกต้องบางอย่าง จึงได้เริ่มมีการเคลื่อนไหวคัดค้าน พุทธศักราช 2555 ศาลปกครองจังหวัดพิษณุโลกอ่านคำพิพากษาคดีดำเลขที่ 228/2553 ให้ถอนประทานบัตรทั้ง 5 แปลง และให้มีการรายงานผลกระทบให้เสร็จภายใน 1 ปี นับแต่วันที่คำพิพากษาถึงที่สุด พุทธศักราช 2557 ทีมนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยรังสิต ลงพื้นที่เก็บตัวอย่าง เลือด ปัสสาวะ น้ำ ดิน ไปตรวจที่โรงพยาบาลรามาธิบดี โดยผลการตรวจเลือดชาวบ้านในเขตพื้นที่เหมืองทองคำชาตรี ราว 738 คน เด็ก 67 คน พบมีค่าโลหะหนักเกินมาตรฐาน 300 คน จึงมีการเสนอเรื่องไปยังกระทรวงที่เกี่ยวข้อง 4 กระทรวง เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงร่วมกับบริษัทอัครา รีซอร์สเซส จำกัด มหาชน ในที่สุดมีคำสั่งจากกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ กพร. ให้บริษัทอัคราหยุดประกอบกิจการโลหกรรมไว้ชั่วคราว 30 วัน ภายหลังสุ่มตรวจพบสารโลหะหนักในร่างกายของชาวบ้าน พุทธศักราช 2559 คณะรัฐมนตรีมีมติประกาศสั่งปิดเหมืองแร่ทองคำทั่วประเทศ ยกเลิกประทานบัตรเหมืองแร่ รวมถึงคำขอต่ออายุประทานบัตร และการอนุญาตอาชญาบัตรพิเศษในการสำรวจเหมืองแร่ทองคำ โดยอ้างอิงผลกระทบที่เกิดขึ้นจากเหมืองทองคำชาตรี วันที่ 5 พฤศจิกายน 2560 หลังจากที่มีการสั่งปิดเหมืองแร่ทองคำอัครา ทางบริษัท คิงเกส คอนโซลิเดเต็ด เอ็นแอล ได้เข้าสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการกับราชอาณาจักรไทย โดยเรียกร้องให้มีการชดเชยค่าเสียหายเป็นจำนวนเงิน 750 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทย 22,672 ล้านบาท เนื่องจากการสั่งปิดเหมืองที่เป็นการละเมิดตามข้อตกลงการค้าเสรีไทยออสเตรเลีย PAFTA ซึ่งข้อสรุปจะเป็นอย่างไรนั้น สามารถติดตามได้ตามข่าวสารต่อไป